เห็นอะไรไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
อ่า เห็นอะไรเนี่ย
มีดค่ะ
ไม่เห็น
เออ อ่ะ อันนี้คือ อะไรเอ่ย รู้จักปะ
มะนาวเหรอ
มะนาวเหรอ
อ๋อ
มะเขือ
มะเขือ
มะเขือค่ะ
มะเขือ อ่า วันนี้ครูจะมาเรียนเรื่องเศษส่วน ซึ่งเราก็เคยเรียนไปแล้ว วันนี้จะเรียนเรื่องจำนวนคละนะคะจำนวนคละหรือเป็นเศษเกินนะคะอ่ะตอนนี้ครูมีมะเขืออยู่กี่ลูก
หนึ่งครับ
หนึ่งลูกครูจะผ่านะ ตอนนี้ครูผ่าเป็นกี่ส่วน
สองส่วน
เออสองส่วน
ส่วน
ต่อไป หลักการผ่าก็คือเราจะต้องผ่าให้มัน เท่าเท่ากัน นักเรียนเห็นว่าครูผ่าเท่ากันนะ
กัน
เก้าครับ
เท่านะ มองให้มันเท่านะคะ เอ๊ะ นี่เป็นกี่ชิ้นละ
สี่ชิ้น
สี่
สี่ชิ้นเนี่ยมันประกอบกันเป็นกี่ลูก
หนึ่งลูก
สี่ลูก
เออสี่ชิ้นนี้คือประกอบกันเป็นหนึ่งลูกนะคะ
หก
ทีนี้เอามาอีกลูกนึง เอามาอีกลูกนึง ผ่าเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ผ่าเป็นกี่ชิ้น
สี่ชิ้นค่ะ
กี่ชิ้นรอบนี้ลูกนี้ก็ต้องผ่าเป็นสี่ชิ้นเท่าๆ
สี่
สี่ชิ้น
กัน เหมือนกันนะคะ ถ้าครูจับมา หนึ่งลูก
สองส่วนแปด
แล้วครูก็เอามาอีกสองชิ้นแบบเนี้ย
หก
หกชิ้น ก็เป็นเศษ หกส่วนเท่าไหร่คะ
สี่
สี่ชิ้น
สี่ชิ้น
ก็กลายเป็นเศษหกส่วนสี่ เศษหกส่วนสี่อันเนี้ยข้างบนมันเป็นไงกว่าข้างล่าง เลขหกมันเป็นไงกว่าข้างล่าง เลขหกมัน
เยอะกว่า
เออมากกว่าเรียกว่าเรียกว่าเป็นเศษเกินนะคะ
มากกว่า
มากกว่าเดี๋ยวเราเรียกว่าเป็นเศษเกิน ทีนี้สี่ชิ้นนี้มันก็คือกี่ลูกคะ สี่ชิ้นนี้มันก็คือกี่ลูก
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกเต็มลูกเลยมีกี่ลูก หนึ่ง
มี
ลูกกับอีกเท่าไหร่คะ
นี่หนึ่งลูก
กับอีกกี่ชิ้น
สองชิ้น
สองมันคือเศษสองส่วน
สองครับ
เศษสองส่วนสี่
ส่วน เออส่วนสี่ดังนั้นอันนี้เรียกว่าจำนวนอะไร
จำนวนคละ
จำนวนคละ
จำนวนคระ
นะ จำนวนคละอ่า ดังนั้นเศษหกส่วนสี่มันก็เท่ากับหนึ่งเศษสองส่วนสี่อันนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจคำว่าเศษส่วนกับจำนวนคละหรือยัง
เข้าใจอยู่ค่ะ
เออเข้าใจอ่ะยกตัวอย่างอันถัดไป ลองเป็น อันนี้อะไร อะไรเอ่ย
กล้วย
กล้วยเหรอ
โดนัทเหรอครับ
โดนัทค่ะโดนัทจิ๋วกี่ชิ้นละ
โอ้โห ไอมองเป็นกล้วยเนี่ย
กี่ชิ้นละกี่ชิ้นละ
สองชิ้น
สองชิ้น
เอาเนี่ยกี่ชิ้นละ
สามชิ้นครับ
สามชิ้นละ
ชิ้น
ทีนี้แต่ละชิ้นจะต้องถูกแบ่งเป็นอ่ะชิ้นที่สี่ชิ้นที่สี่เนี่ยเอาแบ่งเป็นสามชิ้นแล้วกันนะตัดยังไงให้มันเท่ากันเท่ากับแบ่งเป็นกี่ชิ้นคะแบ่งเป็นกี่ชิ้น
สาม
สามชิ้นดังนั้นมันจะต้องส่วนอะไร
สามชิ้น
สามชิ้น
สามชิ้นดังนั้นมันก็ต้องเป็นส่วนสามทีนี้
สาม
คือ
สาม
หนึ่งสอง
สาม
สามมันก็คือสามชิ้นกับอีกเท่าไหร่คะเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยกับอีกเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งส่วน
กับหนึ่ง
หนึ่ง
มันไม่ใช่หนึ่ง
ชิ้น
แต่มันเป็นหนึ่งส่วนอะไรคะ
หนึ่งส่วนสาม
หนึ่ง
ใช่หนึ่งส่วนสามนะคะก็กลายเป็นสามชิ้นกับอีกเศษหนึ่ง
หนึ่ง สาม
สี่
ส่วน
หนึ่ง
สาม
สาม
อ่าถูกต้องไหมอันนี้หนึ่งส่วนสามทีนี้อันนี้มันคืออะไรเนี่ยอันนี้คือกำลังเขียนอยู่นี่มันคืออะไรคะ
จำนวน
จำนวน
จำนวนอะไรนะ
คละ
เออจำนวนคละคือมันจะต้องประกอบด้วยจำนวนเต็มเนี่ยจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มเลขสองเนี่ยกับเศษส่วนก็คือมันไม่ได้เต็มลูกถูกไหมคะมันไม่ได้เต็มลูก
จำนวน สองส่วนหนึ่ง
อ่ะ
บวกหนึ่ง
ทีนี้ หนึ่งส่วนสามถ้าเราจะทำให้มันเป็นเศษเกินไอ้ไอ้ตัวนัดหนึ่งก้อนเนี่ยมันคือกี่ชิ้นคะแบ่งเป็นกี่ชิ้น
ส่วน สาม สาม
สามชิ้นสองก้อนก็เป็นสามสองเป็น
หก
หกสามสามเป็น
เก้า
เก้าบวกกับอีกหนึ่งชิ้นเป็น
สิบ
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 ส่วนอะไร
สิบส่วนสามครับ
อ่าสิบส่วนสามนะคะดังนั้นจำอ่านจำนวนค่าพร้อมกันอ่านว่าส่วน
สาม สาม
สาม
ส่วนสาม
ส่วนสาม
เศษเกินอ่านเศษเกิน
เท่ากับ
เท่ากับ
พร้อมกันค่ะ
สิบส่วนสาม
ส่วนสามอันนี้เรียกว่าเศษ
เจ็ด
สี่
เกินนะคะอันนี้คือหนึ่งชิ้นอันนี้คือสองชิ้นอันนี้คือเศษเท่าไหร่
เป็น อันนี้คือ
เศษสี่ส่วน
เศษสี่
สี่
ส่วน
ส่วนหก
ลูกหนึ่งเนี่ยมันคือกี่ชิ้นคะลูกหนึ่งคือกี่ชิ้น
หกชิ้น
หกชิ้นแต่ครูเอามาแค่แค่
หก
สี่
สี่
กี่ชิ้นมันก็กลายเป็นสี่ส่วนหกเข้าใจไหมคะมีอยู่
สอง
สองชิ้นกับอีก
สอง สี่
สอง
สอง
สิบหก
เศษ
สิบหก
สี่
สอง
ส่วน
สี่ส่วน
ทั้งหมด
โอ้ใครทับ
หกอ่าต่อไปทำเป็นเศษเกินให้ครูหน่อยหนึ่งลูกเนี่ย
เบา
แบ่งเป็นกี่ชิ้นคะ
ที่จะเรียนออนไลน์
หกชิ้น
หกชิ้น
ตังหมุน
ครูก็เอาหกไปคูณสิบสอง หกคูณสองแล้วก็ไปบวกอีกสี่ก็เป็นสิบหก
เออ หกคูณสองนะหกสองก็เป็นสิบสองบวกกับ สี่ชิ้นก็เป็น
สี่
อ้าว
สิบหก
สิบสองแล้วบวกอีกกี่ชิ้น สิบสาม สิบสี่ สิบ
สิบห้าสิบหก
ห้า สิบ หก
หก
ก็เป็น สิบหก เศษสิบหกส่วน
สิบหกสิบหกส่วนหก
อ่าส่วนหก
เร็วเร็ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ครูครับแป๊บหนึ่งครับ เสียงพัดลมโคตรดังเลย
หก
เค้กบลูเบอรี่มีทั้งหมดกี่ก้อน
มีสองก้อน
สองค่ะ
ประสบการณ์
มีอยู่หนึ่งสองมีอยู่สองก้อน
สอง
สอง
กับอีก กี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น
ไอ้เจ้าหนึ่งชิ้นเนี่ย
หนึ่งที
มันถูกแบ่งมาจากกี่ส่วนคะ
โอ้ย ใครอยู่ใกล้พัดลมเนี่ยเสียงมันดัง
ใครเปิดพัดลมเนี่ยหนาว มันถูกแบ่งเป็นกี่ชิ้นคะเค้กเนี่ย เค้กหนึ่งก้อนเนี่ย
หกหกค่ะ
ชิ้นดังนั้น
หกชิ้น
ก้อน
หนึ่ง
ชิ้น
คือเศษหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน หกชิ้น
หก
หก
หกอ่าส่วนอันนี้มันคือ หกส่วน
เอ้ย
หกส่วนหก
มันทั้งหมด
ส่วนหก
หกส่วนหกมันก็คือหกหารด้วย
ทำไมไม่
หารด้วยหก
หก
เออเพราะว่าอันนี้มันคือเครื่องหมายอะไรคะ
ก็จับหนึ่ง
เครื่องหมาย
เครื่องไม้หาร
หาร หกหารหกได้เท่าไหร่
เบา
หนึ่ง
เห็นหน้าค่ะ
ได้
ดูเครื่องเองเดี๋ยว
หกหารหกได้
หนึ่ง
หนึ่ง อันนี้ก็คือชิ้น หนึ่งชิ้นส่วนอันนี้กี่ชิ้นคะ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
หนึ่งส่วน
นี้หนึ่งส่วนหก
หนึ่งส่วนหก
อ่า
ครับ
กลายเป็นเค้กกี่ก้อน
สอง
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 สองก้อน
สองก้อนกับอีก
สอง
สอง
เศษ เศษ
อีกหนึ่ง
ส่วนหก
หนึ่งส่วนหก
ส่วนหก
เพราะว่ามันไม่เต็มก้อนถูกไหมไอ้นี้เรียกว่าเ
ส่วน
ค่ะ
รียกว่าอะไรเนี้ยเรียกว่า
ส่วน อีก
เรียกว่า
จำนวนคละ
จำนวนคละ
จำนวน
พระ
คละ จำนวนคละสามารถทำให้เป็นเศษเกิน
หก
อันเนี้ยมีกี่ส่วนชิ้น
หกครับ
หกหกหนึ่งหกหกสอง
หก
สิบสอง
สิบสอง
สองบวกอีกหนึ่งเป็น
สิบสอง
เป็น
สาม
สิบสามส่วน
สาม
สาม
เป็นสิบสามส่วนหก
หก แล้วทีนี้ถ้า ถ้ามันไม่มีรูปเนี่ยเราจะแปลงยังไง อะดูนะคะเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีกี่ชิ้นนะ
หก
ชิ้นนะหกชิ้น
ชิ้น
หกชิ้นแล้วมันมีกี่ก้อนแก้ม
เค้กมีสองก้อนค่ะ
อ่า หกหนึ่งก็เป็น
หกหนึ่ง
หก
หกสองก็เป็น
หกหนึ่งหก
หกสองสิบสอง
สอง
อ่าดังนั้นหกเนี่ยเราเอามาทำอะไรกับสองคะ เอาทำอะไร
เอามาคูณนะครับ
มาคูณคูณกันค่ะ
สองมาคูณ คูณได้สิบสองแล้วมาทำอะไรกับเศษหนึ่งเนี่ย
บวกหนึ่ง
เอามาบวก
มาบวกดังนั้น
บวกค่ะ
หกคูณสองเป็น
สิบสาม
เป็น
หกคูณสองเป็นสิบสอง
แล้วมาทำอะไร
สิบสอง
บวกกับหนึ่งเป็นสิบสามค่ะ
บวกกับหนึ่งเป็นสิบสาม
ก็เป็นสิบสามส่วนหกโอเคไหมคะ อันนี้เข้าใจไหม อันนี้เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
อ่ะทีนี้
เข้าใจครับ
สาม
ลองเอาสิบสามส่วนหกเศษเกินเนี่ยมาเป็นแปลงเป็นจำนวนคละที่เราทำยังไง เราอยากรู้ว่า ไอ้หกชิ้นเนี่ยเป็นกี่ก้อน
หก
หกหนึ่งก็เป็น หกหนึ่งก็เป็น
หกหนึ่งหก
เอา
หกหนึ่งครับ
หกสองก็เป็น
สิบสอง
สิบ
หกสามค่ะเป็นเท่าไหร่หกสาม
สอง สิบแปด
แปดมันเป็น
แปด
สาม มันเป็นยังไงไปแล้ว
มันเกินครับ
มันเกินไปแล้วไม่เอาเราเอาแค่เท่าไหร่คะ เราเอาแค่
หกสอง
สองสิบสองแล้วมันเศษ
แปด หกสอง
เศษอยู่
เศษหนึ่ง
หนึ่ง
ส่วน
อยู่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งส่วน
หนึ่ง
หกเห็นไหมมันก็กลับ
หก
กลับมาได้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ดูอีก ถามว่า
โอ เค ซ้ำไป
ครูกินต้มต้ม
ครูกิน
ต้มซำหรือต้มยำ
ต้มอะไร
ไม่ใช่ต้ม
ติ่มซำ
ตามไปสี่
ติ่ม
ครูกินติ่ม
ต้ม
ติ่มซำ
ซำไปกี่เข่ง
สาม
เรียกติ่มซำปะ
ไปกี่
ครูกินติ่ม
ติ่มซำมัน
ไปกี่เข่ง
ซ้ำไป
คล้ายๆขนมจีบอะเข้าใจแบบอ่านึกนึกออกไหม
กี่ ไข่
สองเข่ง
ซำมันจะคล้ายๆกับอะไรนะ
เท่ากับ
ขนมจีบรู้จักขนมจีบไหมทีนี้
เห็น ว่าแล้วมันก็ไม่
รู้จักขนม
รู้จักครับ
เออเนี่ยเนี่ยเรียกว่าติ่มซำในเข่งหนึ่งนี่มันมีกี่
ห้า สี่ แต่ถ้าเป็น
เข่งหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ชิ้น
สามสี่
สี่ครับ
สี่ชิ้น
สี่
สี่เซน
เท่ากันไหมแต่ละเข่งเท่ากันไหมคะ
เท่า
เท่ากัน
เท่ากันแต่ว่าครูไม่กินครูไม่กินแปดชิ้น ครูไม่กินแปดชิ้นแต่ครูกิน
ครูกินแค่ ห้าชิ้น
กี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่อ่ะครูกิน
สี่
สี่
แค่นี้
ห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม
อยู่แค่ห้าชิ้นนี้
ห้า ครับห้าชิ้น
ห้าชิ้นนี้ก็เป็น ห้าส่วน
ก็เป็น ห้าส่วน
ห้าส่วนอะไร
ส่วนสี่
เข่งหนึ่งมันแบ่งเป็นกี่ชิ้น
ห้าส่วนแปด ห้าส่วนสาม
เข่งหนึ่งแบ่งเป็นกี่ชิ้นคะ
ส่วน ห้าส่วนไป
สี่
สี่ก็เป็นห้าส่วน
สี่
เออแล้วถ้าทำเป็นจำนวนคละ
คุณครู
แล้ว ห้าส่วนสี่เนี่ยเวลาทำเป็นจำนวนคละทำยังไงนะคะ มันมีสี่อยู่กี่
สี่ ห้าหารสี่
อ่าห้าหารสี่สี่ สี่
สี่อะไรได้ห้า
หนึ่งเป็น
สี่หนึ่งสี่
สี่สองเป็น
สิบ
สี่สอง
เป็นเป็น
สองเป็น
แปด
แปด
ห้อง
แปดมันเป็นไงและแปด
มันเกินครับ
มันเกินไปแล้วได้แค่กี่เข่ง
สี่ หนึ่ง
ได้แค่หนึ่ง
หนึ่งเข่ง
หนึ่ง
แค่หนึ่งเข่ง
หนึ่งเข่ง
แล้วมันเศษเท่าไหร่สี่หนึ่งเป็นสี่มันมีอยู่ห้า
เศษหนึ่ง
เศษหนึ่ง
เศษหนึ่งส่วน
สี่
ส่วน
สี่
สี่โอเคปะ
สี่
โอเคปะ
โอเคครับ
อ่ะแล้ว
โอเคค่ะ
อ่ะลองเอาตัวนี้กลับมาที่กลับทำยังไง เราทำยังไงคะถ้าเราจะกลับ
สี่หนึ่งสี่แล้วก็บวกหนึ่งครับ
สี่ไป คูณหนึ่งก็เป็น
คูณหนึ่ง
คูณหนึ่งสี่หนึ่งสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า
แล้วบวก
หนึ่งก็เป็นห้าส่วนสี่โอเคปะ
ห้าส่วนสี่
อีกตัวอย่างอ่ะอันนี้ทำเองสิอีกตัวอย่าง ทำเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่เท่าไหร่
หก
แปด
สิบสอง สิบแปด
จำนวนคละจำนวนคละคือจำนวนคละ
สิบเจ็ดสิบ เก้ายี่สิบ
จำนวนคละคือมันต้องเป็นจำนวนเต็มค่ะจำนวนเต็มคือเท่าไหร่คะ
ต้อง
หนึ่งสองสาม
เท่าไหร่
หนึ่งสาม
สามชิ้นกับอีกกับอีก
ยี่สิบ หนึ่ง เอ้ยหนึ่งใช่ไหมสอง
หนึ่ง
สองชิ้น
สองค่ะ
สอง
สองส่วนเท่าไหร่
สอง
สองส่วน
ส่วนแปด
แปด
สองส่วน
สองส่วนแปด
สองส่วนแปดอันนี้คือสองส่วนแปด
โอ้ ไม่เชื่อ
อันนี้สองส่วนแปดมันก็คือสามชิ้นกับอีกเศษสองส่วนแปดเศษเกินก็นับรวมเลยหนึ่งก้อนเนี่ยมันคือกี่ชิ้นหนึ่งก้อนคือกี่ชิ้น
แล้วก็
แปด
ก็มีอยู่แปด
หนึ่ง
แปด
ชิ้น
ก้อนคือแปดชิ้นแปดหนึ่งแปด
ครับ แปดชิ้น
แปดสอง
แปดสองสิบหก
หก
หก
หกแปดสาม
สามยี่สิบสี่
ยี่สิบ สี่บวกกับ
ยี่สิบสี่
สี่
อีก
บวก
ยี่สิบสี่บวกสองยี่สิบหก
สองเป็น ยี่สิบ ส่วน
หก
ส่วน
แปด
แปด โอเคนะ กีตาร์โอเค อีคิวโอเค
โอเคครับ
แจม
โอเคครับ
แชมป์
ค่ะ
พลอย
โอเค
บาสโอปอตะวัน แล้วก็เศษสามสิบส่วนห้านี่เรียกว่าเป็นอะไรคะ
เศษเกินครับ
เจ็ด
เออ เป็นเศษเกิน
เกิน
เศษเกิน ทีนี้จะให้กลับมาเป็นจำนวนคละ
คุ้มครับมันง่ายห้าหนึ่งห้าสองสี่ห้าสามสิบห้าสี่ยี่สิบห้า
อ่ะทำเป็นจำนวนคละสิ เอาอะไร
ห้าหก
เอาสามสิบมา
สิบห้า
หก
เอา หารห้า
อ่าห้าอะไร
หารห้า
หก ตอบหกเลย
หกครับ
เออหกชิ้นพอดี จำนวนคละก็คือเศษศูนย์ส่วนห้าใช่ป่ะอ่ะเอานี้บ้างอันนี้บ้าง
อันนี้หกครับ
ห้าห้า
ห้า
ห้าเจ็ดแล้วมีเศษหนึ่ง
ห้าสามห้าเศษ
หนึ่ง
หนึ่งส่วน
หนึ่งห้า
หนึ่งส่วน
ส่วนห้า
อ่ะแชมป์บ้างแชมป์บ้าง
ห้า
สามสิบสองส่วนห้าคือสามสิบสองมาทำอะไรกับห้าคะแชมป์หาย
มาหาร
ก็หมายหาร
หาร
สามสิบสอง
เฮ้ย
หารห้า
แกไม่ใช่ชื่อแชมป์
<laughs>
สู่คุณแม่
ห้า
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 อะไรสามสิบสองถึง
ห้าหก
หก
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหกสามสิบเศษ
สองส่วนห้า
สองส่วน
ห้า
ห้า
ห้าอ่ะแยมแยมข้อนี้ค่ะแยมเอาอะไร
โอ้ my god
เอาอะไร เอาอะไรเอาเลข
สามสิบสี่ค่ะ
เอาเลขสามสี่มาทำอะไร
มา
มา
หาร
หารห้า
หารกับ
หารกับห้า
ห้าสุดคูณแม่
ห้า
คุณแม่
แม่
ห้า
แม่ ห้า
แม่ห้าห้าอะไรได้สามสิบสี่
สามสิบ
สามสิบห้าเจ็ด
สิบ
ห้าเจ็ดเหรอ
สามสิบห้า
สามสิบห้ามันเป็นไง
สาม ห้าแปด
สามห้ามันเกินค่ะ
เกินแล้วรับแค่เท่าไหร่
หก
ห้าคูณ
คูณหกห้าเท่าไหร่
ห้าคูณหกเอ้ยห้าเจ็ดห้าหกสามสิบ
ห้าหก สามสิบเศษเท่าไหร่ สามสิบและสามเอ็ด สามสอง
สอง
สามสามสี่เศษ
สาม เจ็ดสี่
สี่ส่วนเท่าไหร่คะ
สี่ส่วนห้า
เออคงเดิมอ่ะไปดูอันถัดไปดิอันเนี้ยอากีต้ากีต้าตอบสิคะห้าสิบส่วนแปด
ห้าสิบหารแปดครับ
สิบหารแปดดูสุดคูณแม่
แปดครับ
ดูสุดคูณแม่แปดแปดอะไรแปดอะไร
แปดหกครับ สี่สิบแปดครับ
แปดเศษเท่าไหร่
แปดครับ
เศษ
สองส่วนแปดครับ
เออเศษสองส่วนแปดคนถัดไปพี่เจดเอา
ยี่สิบเอ็ดหารกับสี่
ยี่สิบเอ็ด หารกับสี่ดูสุดคูณแม่ ดูสุดคูณแม่
สี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ดูสุดคูณแม่
แม่สี่ครับ
อ่าแม่สี่ สี่อะไรยี่สิบเอ็ด
สี่ห้าครับ
สี่ห้ายี่
สิบสี่
หนึ่งส่วน สี่
เลขอะไร เลข
สามส่วนสาม
สิบสามส่วนสามสิบสามส่วนสามแปลว่าเอาสิบสามมาทำอะไร
อื
มาหาร
ม
หารกับ
หารกับ สาม
สามหารสามดูสูตรคูณแม่ไหนคะ
อืม
ดูแม่สามสามอะไรสิบสาม
แม่
สามสี่สิบสอง
เออสามสี่สิบสองสิบสองและเศษอยู่
หนึ่งเอ้ย
หนึ่งส่วนด้วย
สาม
ส่วนด้วย
สาม
สามโอเค อ่ะ ยิ้มแป้น เนี่ยแก้มแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงบ้านเลยเดี๋ยวไปถึงบ้านเลยอ่ะวันนี้โอเค เรื่อง จำนวนคละกับเศษเกินนะคะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ
อ่าวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ